อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วิชาภาษาอาหรับของชั้นป.1 นะคะ ก็จะมาวันนี้นะคะ คาบนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ทบทวนอักษรจีมถึงคอนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทบทวนเรามาเริ่มอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดะนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์อักษรจีมถึงคอกันก่อนนะคะ เริ่มที่ภาพแรกเลยค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เป็นภาพกำแพงค่ะ กำแพงภาษาอาหรับคือจีดา รุน จีดารุนนั่นเองนะคะอ่านพร้อมครูนะคะ จีดารุน กำแพง อีกครั้งนะคะ จีดารุน กำแพง ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพของ ตั๊กแตนนั่นเองตั๊กแตนภาษาอาหรับคืออะไรคะ จารอ จารออะไรลูก จารอดุนนั่นเองนะคะ จารอดุน ตั๊กแตน อ่านตามคุณครูเลยนะคะ จารอดุน ตั๊กแตน ต่อไปเป็นภาพของภูเขานะคะ ภูเขาภาษาอาหรับคือ จาบะลุน จาบะลุน ภูเขา อ่านตามคุณครูเลยค่ะ จาบะลุน ภูเขา ต่อไปค่ะ เป็นภาพของแครอทนั่นเองนะคะ แครอทภาษาอาหรับคือ จาซารุน แครอท อ่านตามเลยค่ะ จาซารุน แครอท จะเห็นว่าสี่คำที่ผ่านมาคือตัว G หมดเลยนะคะ ตัวอักษรแรกเป็นตัว G หมดเลยนั่นเองนะคะ ต่อไปอักษรฮาค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์กัน ภาพแรกค่ะ เป็นภาพของก้อนหินนั่นเอง ก้อนหินภาษาอาหรับคืออะไรคะ ฮิจา รอตุนนะคะ ฮิจารอตุน ก้อนหิน ฮิจารอตุน ก้อนหิน อีกครั้งหนึ่งนะ ฮิจารอตุน ก้อนหิน ต่อไปค่ะ เป็นภาพของ วาฬนะคะ วาฬ วาฬภาษาอาหรับคือฮู ตุนนะคะฮูตุนวาน ฮูตุนวาน อ่านตามด้วยนะคะเราจะได้ทบทวนไปพร้อมกันภาพต่อไปเป็นภาพสวนนะคะภาพสวนสวนภาษาอาหรับคืออะไรคะจำได้ไหมเอ่ยฮาดีอะไรเอ่ยฮาดีกอ ตุนฮาดีกอตุนสวน ฮาดีกอตุนสวน ต่อไปค่ะเป็นภาพลา ลานะคะลาภาษาอาหรับคือฮิมารุนฮิมารุนลา ฮิมารุนลา นี่นะคะที่ผ่านไปก็คืออักษรตัวแรกเป็นตัวฮาหมดเลยนะคะ ต่อไปตัวคอมั่งนะคะตัวคอมีอะไรบ้างมาอ่านตามคุณครูนะคะภาพแรกตัวคอก็คือแตงกวานะคะแตงกวาภาษาอาหรับคืออะไรลูกขียา รุน ขียารุนแตงกวา ขียารุนแตงกวา ต่อไปภาพของเต็นท์เต็นท์คืออะไรนะคอยอะไรลูกคอยมา ตุนคอยมาตุนเต็นท์ คอยมาตุนเต็นท์ บางคำอาจจะคล้ายๆกันมันอาจจะทำให้หนูสับสนนะคะหนูต้องตั้งใจฟังแล้วก็ออกเสียงตามให้ถูกนะคะออกเสียงตามให้ถูกตามคุณครูนะคะอย่าไปสลับอักษรนะคะไม่งั้นมันจะงงมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นภาพของม้าม้าภาษาอาหรับคือคอยลุนม้า คอยลุนม้า ต่อไปเป็นขนมปังขนมปังภาษาอาหรับคืออะไรคะคูบ ซุนถูกต้องนะคะคูบซุนขนมปัง คูบซุนขนมปัง หมดแล้วนะคะคำศัพท์ตัวจีมฮาคอนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านอักษรบนหน้าจอ ตามคุณครูนะคะตัวแรกค่ะ อ่านพร้อมๆคุณครูเลยก็ได้นะคะตัวแรกจีม ฮา คอ จีม คอ ฮา ฮา คอ จีม คอ ฮา จีม ฮา จีมคอ คอ จีมฮาใครอ่านได้หมดเก่งมากๆเลยมาชาอัลลอฮ์นะคะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดอันนี้กันนะคะในหน้าที่13นะคะแบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะให้นักเรียนโยงเส้นรูปภาพไปหาอักษรต้นของคำศัพท์ของแต่ละรูปภาพนะคะเมื่อกี้เราก็ทวนไปแล้วใครยังจำไม่ได้ก็กลับไปทบทวนอีกหลายๆรอบนะคะจะได้จำได้แม่นๆไปเลยนะคะภาพขนมปังขนมปังภาษาอาหรับคืออะไรนะคูบอะไรนะคะคูบซุนออกเสียง คูบซุนอย่างนี้ต้องลากไปหาตัวอะไรคะจีมฮาหรือว่าคอ ออกเสียงอย่างนี้ ตัวอะไรคะ คอถูกต้องลากเลยลูก ต่อไปแครอทแครอทภาษาอาหรับคือจะซะ รุนอ่ะเสียงมันออกจะแบบจะจะอย่างเงี้ยจะซะรุนต้องลากออกไปหาตัวอะไรคะจีมฮาคอจะซะรุนออกเสียงคล้ายอักษรจีมฮาหรือว่าคอคะ จะจะ จีม ตัวจีมนั่นเองนะคะลากไปหาตัวจีมเลย ต่อไปม้าม้าภาษาอาหรับคือคอย ลุนคอยลุนออกเสียงเหมือนคูบซุนเมื่อกี้เลยเพราะฉะนั้นต้องลากไปหาอักษรอะไรคะ คอถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะเป็นภาพก้อนหินก้อนหินภาษาอาหรับคือฮีจารอตูนนั่นเองฮีจารอตูนเสียงมันจะแบบอยู่กลางลำคอเสียงแหบๆหน่อย ฮีจารอตูนต้องลากไปหาอักษรอะไรคะจีมฮาหรือว่าคอมันเสียงแหบคล้ายอักษรไหนคะฮีจารอตุนจีมฮาคอ อักษร ฮาถูกต้องค่ะต่อไปค่ะแตงกวาคียารุนคียา รุน ต้องเราไปหาอักษรไหนคะคีคีคียารุน จีมฮาคอเสียงคล้ายไหนเอ่ย อักษรคอถูกต้องนะคะต่อไปตั๊กแตนตั๊กแตนภาษาอาหรับคืออะไรคะจารอดุนจะจะจารอดุนคล้ายอักษรไหนเอ่ยจีมฮาหรือว่าคอ จารอดุนจีมฮาคออักษรไหนคะ จีมถูกต้องนะคะลากไปเลย ต่อไปค่ะต่อไป เป็นภาพของวานวานภาษาอาหรับคือฮูตุน ฮูตุนวานเสียงมันจะแบบแหบๆฮูตุนฮูฮูฮูตุนจีมฮาหรือว่าคอคะ อักษรฮาถูกต้องค่ะต่อไปเป็นภาพภูเขาค่ะภูเขาภาษาอาหรับคือจาบาลุนจะจะจาบาลุนจีมฮาหรือว่าคอคะ อักษรจีมนะคะ ต่อไปลาลาภาษาอาหรับคือฮิมารุนฮิฮิฮิมารุน ฮิฮิฮิมารุนเสียงเหมือนอักษรอะไรคะจีมฮาหรือว่าคอ อักษรฮานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นภาพสวน สวนภาษาอาหรับคือฮาดีกอตุนฮาฮาฮาดีกอตุน เสียงของมันคล้ายกับอักษรจีมฮาหรือว่าคอคะ ฮาฮาฮาดีกอตุน เสียงเหมือนอักษร ฮานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเต็นท์เต็นท์ภาษาอาหรับคือคอยมาตุนข้อข้อคอยมาตุน เสียงเหมือนอักษรจีมฮาหรือว่าคอ มันเสียงเหมือนกับอันไหน คอยมาตุนเหมือนกับอักษร คอนั่นเอง ต่อไปค่ะกำแพง กำแพงภาษาอาหรับคือจีดารุนจีจีจีดารุนเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาคอเหมือนอันไหนเอ่ยจีดารุนจีมฮาคอเหมือนอักษร จีมนะคะ ต่อไป หน้าที่14นะคะ ให้นักเรียนวงกลมอักษรให้สัมพันธ์กันกับรูปภาพนะคะ ภาพแรกเป็นภาพวาฬ วาฬภาษาอาหรับคือฮูตุนฮูตุนวาฬ ต้องวงกลมอักษรไหนเอ่ยฮูตุน เสียงอักษรไหนคะ เสียงอักษรจีมฮาหรือว่าคอเหมือนอันไหนเอ่ยฮูตุน อักษรฮานะคะ เราก็วงไปเลยนะคะ คุณครูเปลี่ยนสีดีกว่านะ จะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น ค่ะ ต่อไปม้า ม้าภาษาอาหรับคือคอยลุน เสียงมันอันไหนคะ จีมฮาคอคอยลุน เหมือนอันไหนเอ่ย จีมฮาหรือว่าคอ คอยลุน เหมือนอันไหนคะ เหมือน คอนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพเต็นท์ เต็นท์ภาษาอาหรับคืออะไรคะ คอยมาตุน คอยมาตุนเต็นท์ เสียงของมันเหมือนอักษรจีมฮาหรือว่าคอ คอยมาตุน เหมือนอันไหนเอ่ย คอยมาตุน คอนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพแครอท แครอทภาษาอาหรับคือจาซะรุนจาซะรุนจาซะรุนจาจาจาซะรุน เสียงเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาหรือว่าคอ จาซะรุน เหมือนอันไหนเอ่ย อักษร จีมนะคะ ต่อไปเป็นภาพของขนมปัง ขนมปังภาษาอาหรับคือคูบซุนคูบซุนคูคูคูบซุนเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาหรือว่าคอคูบซุน ลองฟังเสียงอีกทีนึงคูบซุนเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาหรือคอ เหมือนกับอักษร คอถูกต้องค่ะต่อไปค่ะเป็นภาพก้อนหินค่ะฮิจารอตุนก้อนหินฮิฮิฮิจารอตุนเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาหรือว่าคอมีความแหบเหมือนอักษรไหนคะมันอยู่กลางตรงกลางลำคอเลยฮิฮิ ลองกลับจับที่คอเราสิคะเวลาเราพูดจีมจีมกลางลำคอเลื่อนไหมฮาฮาคอ เหมือนอักษร ฮานั่นเองนะคะต่อไปฮาสวนภาษาอาหรับคือฮาดีกอตูนนั่นเองนะคะฮาดีกอตูนสวน อักษรไหนคะจีมฮาหรือคอ อักษรฮานะคะต่อไปเป็นภาพของแตงกวาแตงกวาภาษาอาหรับคือขียารุนขียารุนขีขีขียารุนเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาหรือคอ อักษร คอถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะเป็นภาพของกำแพงกำแพงภาษาอาหรับคืออะไรคะจีดารุนจีจีจีดารุนเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาหรือคอ จีดารุนจีมฮาหรือคอ อักษร ไหนดี คำตอบคืออักษรจีมนั่นเองค่ะต่อไปภูเขาภูเขาภาษาอาหรับคือจาบาลุนจาจาจาบาลุนจาบาลุนเหมือนอักษรไหนคะจีมฮาคอจาบาลุนจีมฮาคอเหมือนอันไหนคะ เหมือนอักษร จีมมาชาอัลลอฮ์ต่อไปค่ะตั๊กแตนตั๊กแตนภาษาอาหรับคือ จารอดุนจารอดุนจาจาจารอดุนเสียงของมันเหมือนอักษรจีมฮาหรือคอ จีมฮาหรือคอคะ คำตอบคืออักษรจีมนะคะวงกลมเลยวงกลมให้สวยกว่าคุณครูไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาพของลาลาภาษาอาหรับคือ ฮิมารุน ฮิฮิฮิมารุน ฮิมารุนฮิมารุนลา เหมือนอักษรไหนคะจีมฮาหรือคอฮิมารุน เหมือนอักษร ฮามาชาอัลลอฮ์นะคะแล้วก็ในหน้านี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมีให้หนูระบายสีก็ให้ระบายสีให้สวยงามนะคะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งหน้าที่15นะคะให้เขียนคัดลายมือนะคะฝึกคัดลายมือนะคะแล้วก็ใครที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทบทวนคำศัพท์นะคะตั้งแต่อลิฟถึงคอเลย2รอบหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะก็จะยิ่งดีไปใหญ่เลยก็หนูจะทำให้หนูเนี่ยจำได้มากขึ้นนะคะให้นักเรียนพยายามทบทวนคำศัพท์บ่อยๆเพราะว่าคำศัพท์บางคำเนี่ยมันอาจจะมีเสียงคล้ายๆกันให้อ่านให้ถูกต้องฟังเสียงจากคลิปคุณครูให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ทบทวนบ่อยๆนะคะจะได้แม่นยำนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์